สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองว่าที่พาพี่พน้องเฮามาเปิดราคางัวหน้าคอกครับพี่น้องมื้อนี้เจ้าของคอกเพิ่นว่ามีงัวอยากเปิดราคานะครับก็เลยมาเยี่ยมคอกคุณพ่อเพิ่นนะครับมื้อนี้มีแม่ท้องนะครับ หัวโล้นธรรมชาตินะครับงามๆครับพี่น้อง แล้วก็มีแม่ลูกกับแม่สาวนะครับเอาสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับผมก็ลองติดตามในคลิปนี้เบิ้งนะครับเจ้าของคอกเพิ่นเปิดราคาเองสิเป็นจังไดนะครับราคาถึกใจพี่น้องบ่นะครับพ่อได้แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับผมเอางัวลูกคอกกินยาเก่งๆครับพี่น้องนะครับมาเอาไปเลี้ยงมื้อนี้ไม่จะคอกได้ฟ้าใดทักทายคุณพ่อไปจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับผมคุณพ่อสุวรรณได้ก่อนครับ
สวโอครับโอ
พ่อโอนะครับอยู่บ้านใดก่อนพ่อ
บ้านโคกไพลีครับ
บ้านโคก
อำเภอศรีสมเด็จ
บ้านโคกปาลี
ไพลี
โคกไพลี
อำเภอศรีสมเด็จครับ
อำเภอศรีสมเด็จ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเอาเบอร์โทรคุณพ่อด้วยครับ 096 992 7228 นะครับผมเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับพี่น้องนะครับเบอร์นี้นะครับสำหรับผู้อาจจะได้ง่วงคุณพ่อไปเลี้ยงเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกก่อนนะครับผมเป็นแม่ลูกคู่แรกนะครับผมเอากับลูกสาวเพิ่นนะครับลูกสาวกับประมาณจะเดือนละพ่อลูกสาว
ลูกสาวได้5 เดือนครับ
ลูกสาวได้5 เดือนนะครับลูกสาวได้5 เดือนนะครับแม่ก็สูง145บวกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
145บวกท้องไปครับแม่
ใช่ครับ
แม่ประกันท้องเนาะ
แม่ประกันท้องครับ
แม่ประกันท้องเด้อครับพี่น้อง
ท้อง 31ครับ
ท้องกับ KF31 หมอตรวจท้องแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อย
มีคลิปอัลตราซาวด์ครับ
มีคลิปอัลตราซาวด์ผสม 10 พฤษภาปี 66เด้อครับพี่น้องวันที่ 10 พฤษภานะครับ KF31 ในท้องแม่เป็นลูกที่2ค่าท้องเนาะ
ครับ
ลูก2ค่าท้องครับพี่น้องนะครับแม่ก็สดสวยนะครับเอากินยาดีครับพี่น้องนะครับคุณพ่อเพิ่นว่าแม่ลูกอันลูกสาวนี่เป็นลูกโค้มโตหรือลูกหลอดบัดนี้
ลูกหลอดลูก31กันครับ
KF31 คือกันเนาะพ่อเนาะลูก KF31 คือกันครับพี่น้องเอาไรลูกลงมาครับเนี่ยนะครับเอานะครับ
มันบ่จริง
นี่ครับพี่น้องลูกสาวเพิ่นบ่ค่อยอยากอยู่มาอยู่ใกล้แม่ปานใดดอกพี่น้องนะครับเอาลูกก็โตดีเลี้ยมโตดีครับพี่น้องนะครับขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยใส่อัดอาหารเข้าไปจังน้อยก็ถือว่าโครงสร้างมาดีแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับเอาเป็นแม่ลูกบ่อยากไปหาแม่ปานใดนะครับนี่ครับคู่นะครับสวยๆครับพี่น้องคู่นี้หลายปานใดล่ะพ่อเปิดไว้
เปิดไว้65ครับ
60,000กับอีก5,000ครับพี่น้องซื้อ2ได้3
ครับ
65,000นะครับอันนี้ลูกสาว 65,000นะครับอันนี้แม่เพิ่นนะครับพี่น้องก็เขาออกเป็นส่งเขาบีจักหน่อยนะครับอันนี้คู่นี้65ซื้อ2ได้3ราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับราคา
เอาสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อได้เลยเบอร์096 992 7228นะครับเอาต่อไปเป็นงัวแม่ทองนะครับเอางัวแม่ทองตัวนี้ท้องจะเดือนละพ่อแม่นี่
แม่นี่7 เดือน เขา8 เดือนแล้วครับ
7 เดือนเข่า 8 เดือนเนาะนะครับ7
7 เดือนกว่า
เดือนเข่า8 เดือนครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ เอาประกันท้องกันเนาะพ่อเนาะ
ครับประกันท้องครับ
ตัวนี้ เอาใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องเอาเบิ้งในท้องจะน้อยนะครับ ท้องกับพอพันเจ้า ฮุสตัน999ของน้องแดงครับพี่น้องนะครับ12 ธันวา 65ครับพี่น้อง จักเดือนก็ครับประกันให้
7 เดือนครับ
7 เดือน
7 เดือนกว่า
นะครับรับประกันให้7 เดือน ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
148บวกครับ
148บวกนะครับเอา148บวก นะครับ ลูกที่2ค่าทองเนาะ
ครับ
2ค่าทองครับพี่น้องนะครับเบื้องถ่ายจังหน่อยหามลามลึกดีนะครับหางลามลึกดี
เชียงครับงวดเลย
เอาเชื่องดี
ครับ
นมบ่มีติงเนาะ
นมบ่มีติงครับ
เอา บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่มีตำหนิ
สำหรับผู้สนใจแดงโบดด้วยครับพี่น้องนะครับแม่นี่ เอาต้นโตดีนะครับตำหนิบ่มี
เชียงครับ
เอา ฟังราคานี่ครับอาทิตย์นี้เปิดไว้หลายปานใดพ่อ
เปิดไว้69,000ครับ
69,000คือกันเนาะ
ครับ
เอาต่อรองได้
ครับ
69,000ทองที่2ทองกับฮุสตัน999ครับของน้องแดงฟาร์มพันธุกรรมเอ็กซเรย์825ครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันนะครับที่ถือว่าเนื้อหนังโครงสร้างมาดีครับพี่น้องนะครับสนใจพี่น้องก็ ทักทายคุณพ่อเพิ่นมาได้นะครับผมขึ้นเบอร์โทรให้เบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกัน Facebook เล่นบ่พ่อ
เฟสเล่นครับ
ซื้อเฟซพ่อวางเด้
เสือโอภาสลิมเลิศครับ
โอภาส
ลิมเลิศครับ
ลิมเลิศเนาะ นะครับโอภาสลิมเลิศครับพี่น้อง
ครับ
นะครับสนใจอยากได้น้ำคุณพ่อเพิ่นกะงวดทองครับพี่น้อง เอาจักเดือนกับพ่อในทองอีกรอบนึงเนี่ยก่อน
7 เดือนกว่านี่ครับ
7 เดือนเอาไปเลี้ยงอีก
ครับ
2 เดือนคลอดครับพี่น้อง ลูกฮุสตัน999นะครับแม่เลี่ยมโตดีเด้อพี่น้องนะครับ หนังหนาสาใหญ่นะครับอกใหญ่ไหล่กว้างครับพี่น้อง นะครับ โตดีนะครับสำหรับผู้สนใจ
ครับ เพิ่นว่า ลูกบัก หา บักนี่บ่
520บ่
ครับแต่ว่าบ่มีใบเลยครับ
ลูก เอาตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกสาว
เพิ่นว่า
SK 520เนาะ
เจ้าของเพิ่นบอกว่า
เอา
520นะว่าซั่น
นะครับลูก520ท้องกับฮุสตัน7 เดือนอีก2 เดือนคลอดครับพี่น้องนะครับต่อไปเป็นแม่สาวเนาะนะครับคุณพ่อว่ามื้อนี้เปิดจะทำนี่ร่องให้พี่น้องเข้าได้ชมนะครับผม
ครับ
นะครับตัวนี้ แม่สาวน้อยครับพี่น้อง สีแดงเข้มเลยนะครับส่วนสูงกะ135หอดอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ130บวกบวกเนี่ยครับบ่ถึง 53หรอก
130 บวกเนาะ ลูกสาวพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสาว เล็ดแลมโบ้
ลูกสาวเลดแลมโบ้นะครับ ลูกสาว เลดแลมโบ้นะครับผม เลดแลมโบ้ลูกไส้ SK 417ครับพี่น้องนะครับของสอหญิงเจริญนะครับ เอานะครับใบเกิดก็มีครบด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นแม่สาวน้อยจักเดือนละพ่ออายุเพิ่น
อายุประมาณ 15 เดือน 14 15 เดือน 15 เดือน
นะครับผม 14 ถึง 15 เดือนเนาะพ่อเนาะ เบิ่งนะครับ สีดีครับ โบดเข้มครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย เรื่องสีโครงสร้างมาดีแล้วนะครับ หญ้าหลายๆ หน้าฝนจังซี่ มาเอาไปเลี้ยงใส่หญ้าครับพี่น้องนะครับ ผูกล่ามได้นะครับ เป็นเสียกอยู่นะครับ หลายปานใดล่ะครับบาดที่นี่
เปิดไป 35 ครับ
35,000 ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับตัวนี้
30,000 กับอีก 5,000 มาต่อรองเอาแม่สาวน้อยลูกสาวเรดแลมโบ้ สีแดงเข้มๆ ครับพี่น้องนะครับ มักแบบใดนะครับ มื้อนี้คุณพ่อโอเพิ่นว่าเปิดหน้าคอกให้พี่น้องเฮาได้ชม มักแม่ลูกคู่นี้ก็ซื้อสองได้สาม 69,000 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับ แม่สาวท้อง อันนี้ก็ 69,000 คือกัน
อันนั้น 65,000 ครับแม่
โอ้ ลูก แม่ลูก 65,000 นะพ่อเนาะ แม่ลูก 65,000 ยังต่อรองได้อีกครับพี่น้อง หรือมักแม่ใหญ่ลูก SK 520 ท้องฮุสตัน 999 นะครับ ตัวนี้ก็ 69 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับ สนใจก็โทรมาหาคุณพ่อเลยครับพี่น้อง 096 992 7228 เบอร์ไลน์กับเบอร์นี้แอดมา เฟซบุ๊กชื่อว่าจั่งใดก่อครับ
ชื่อโอภาส ลิมเลิศครับ
โอภาส ลิมเลิศนะครับ ผมอยากมาชมตัวจริง บ้านใดก็พ่อ
บ้านโคกไผ่ลีครับ
ครับผม
ตำบลหนองแวงข่วง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เอานะครับ ต่อรองได้ทุกตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
รถส่งก็มีเด้อครับพี่น้องอันนี้
ครับรถส่ง มื้อนี้ก็มีครับ
อาจจะขอเพิ่นว่าเปิดคอกให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองพิจารณาเบิ่งช่วงหน้าฝนจังซี่ หลายท่านมีหม่องเลี้ยงงัว มีหญ้า มีหยังกะมาเอาไปเลี้ยง งบบ่หลายก็มาต่อเอาแม่สาว 35 เองครับพี่น้องนะครับ ผมว่าเต็มสาว 145 150 มีครับพี่น้องนะครับผม สีแดงเข้มๆ ลูกเรดแลมโบ้ หรือว่าแม่ลูก KF31 แม่กับตัวท้องเรียบร้อย ประกันท้องให้กระเด็ดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อโอภาสนะครับผม
ครับ
นะ ผมบ่าวว่าที่มาเป็นสื่อกลางหน้าคอกหน้าฟาร์มเพื่อเกษตรกรเฮานะครับ คอกใดฟาร์มใดมีก็ทักทายบ่าวว่าที่มาได้ครับพี่น้อง พ่อได้ไปเป็นสื่อกลาง สำหรับมื้อนี้บ่าวว่าที่จากลาไปส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากไว้คอกคุณพ่อโอภาสนะครับ เพิ่นก็แบ่งให้พี่น้องเฮาได้ไปต่อยอดพันธุกรรมกันเอา มีของดีแบ่งปัน สำหรับมื้อนี้จากลาไปส่ำนี้ คุณพ่อลาครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ